สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับคุณสุชาตินะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และครูส้มนะคะและน้องต๊อบนะคะตอนนี้นะคะสมาคมเรานะคะมีการปรับเอ่อเปิดโรงเรียนนะคะเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ครูส้มแล้วกันนะคะว่ามีกฎหรือข้อระเบียบหรือข้อบังคับอะไรบ้างนะคะ
ก็คือศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางนะคะ ปกติเนาะ
ได้ยินไหม
คือปกติศูนย์ใหญ่จะอยู่ที่เขตดินแดงนะ ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการสมพรหวานเสร็จนะคะ ได้ให้คุณครูจากศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางมาประจำอยู่ที่ตรงนี้เนาะ ก็ได้ชื่อว่าเป็นหน่วยบริการรามอินทรานะคะ โดยปกติแล้วศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยค่ะ จะมีบทบาทในการให้บริการทางการศึกษาตั้งแต่เด็กพิการทุกประเภทเลยเนาะ แต่ที่นี่จะเน้นไปที่สติปัญญา
อืม ปัญญาครับ
แต่ศูนย์การศึกษาพิเศษรับทั้งหมดเลย
เอาทั้งหมดเลยอ๋อครับ
ใช่ค่ะทุกประเภทการความพิการเนาะแล้วก็ตั้งแต่แรกพบความพิการหรือตั้งแต่เกิดเลยถ้าเกิดเจอ
ครับ สมมติว่าขวบนึงอะไรได้หมดเลยห้าเดือนอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ได้หมดเลย จนกระทั่งอายุถึง ยี่สิบ ปี
ยี่สิบปีครับผม
ตามกฎหมายที่กำหนด
คือคือวันนี้เนี่ยที่เรามาพูดคุยเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะให้คุณครูสื่อไปถึงผู้ปกครองนะครับว่าตอนนี้สมาคมเรามีสาขาศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับจากส่วนกลางเนี่ยมาตั้งสาขาที่รามอินทราที่รามอินทราซอยแปดของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรียกร้องก็คือต้องการที่ให้ผู้ปกครองนะครับสนใจมากรอกใบสมัครใช่ไหมครับคุณครูใบสมัครต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ได้ ถ้าใบสมัครนะ ก็จะต้องเตรียมบัตรประจำตัว สำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการของน้องนะคะ
ครับ
แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน
อืม
แล้วก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนของผู้ปกครอง
ครับ
หลักๆจะแค่นี้ แล้วก็มีรูปถ่าย
ครับ
รูปถ่ายน้อง ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปถ่ายที่เป็นพื้นหลังสีน้ำเงินก็ได้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือให้รู้ว่า
อ๋อ มือถือก็ได้
น้องหน้าตาเป็นยังไงเฉยๆนะคะ
เป็นยังไงครับผม
แล้วก็อัดมา
ครับ
อัดประมาณห้ารูป
อ๋อต้องอัดมาห้ารูปเลยใช่ไหมครับครับผม
หรือเป็นไฟล์มาก็ได้ธรรมดา
แล้วหมายถึงว่าสมมุติเขียนไปสมัครเรียบร้อยเสร็จสรรพเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีให้ไปดาวน์โหลดได้เนาะในหน้าเว็บไซต์ของสมาคมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยอยากให้โทรถามที่มือถือคุณส้มได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอเบอร์มือถือนิดนึงครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
หนึ่งหกสี่ศูนย์
หนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับใครที่มีบ้านอยู่บริเวณแถวรามอินทรามีนบุรีหลักสี่บางเขนได้หมดแล้วก็อย่าเข้าไปไกลนะครับสมมติเขาบอกเขาอยู่พระรามสองแต่เขาสนใจ
เป็นครูส้ม บางเขน แต่เขาสนใจมาที่นี่ก็ได้ค่ะ
ได้เนาะแต่ว่าต้องอดทนหน่อยในการที่จะต้องรับส่งนะครับแล้วเวลาเรียนกี่โมงกี่โมงครับ
โดยปกติจะเรียนตั้งแต่เข้าแถวแปดโมงที่นี่เข้าแถว
อ่าแปดโมง
แปดโมงก็เริ่มเข้าแถวที่งานแปดโมงจนถึงบ่ายสองครึ่ง
แปดโมง บ่ายสองครึ่งนะครับ
กลับบ้าน
แล้วต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ เรียนฟรีใช่ไหมครับหมายถึงว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผู้ปกครองคนไหน
ใช่ค่ะ
เอ่อเช่นจะช่วยค่าน้ำค่าไฟบริจาคก็แล้วแต่
ร่วมบริจาค
แต่ว่าหลักๆก็คือหนึ่งก็คือเรียนฟรีแหละค่าอาหารฟรีด้วย
เรียนฟรี เป็นเงินอุดหนุนของรัฐบาล
เงินอุดหนุน ของสปทนะครับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้เงินอุดหนุน เป็นเงินนะครับอุดหนุนประจำตลอดนะครับรวมถึงคุณครูนะครับมีคุณครูทางด้านไหนบ้างครับที่จะมาช่วยของครูส้มที่ทางด้านไหนครับ
ที่นี่ จิตวิทยาคลินิกค่ะ
จิตวิทยาคลินิกอ๋อครับผมหลักๆคือยังไงครับสมมุติว่าเด็กเราปรับยังไงครับจิตวิทยา
ค่ะและ อ๋อของจิตวิทยานะ
ครับผม
ก็จะประเมินไปพัฒนาการของน้องที่จะเป็นมาตรฐานทางจิตวิทยานะคะแล้วก็จะมีเรื่องพฤติกรรมอาจจะมีการปรับพฤติกรรมของน้องเบื้องต้น
ครับ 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 ครับ
นะคะแล้วก็จะเป็น session การให้คำปรึกษาผู้ปกครอง เรื่อง ความเครียดบ้างหรือวิธีการที่จะพัฒนานักเรียนการปรับพฤติกรรมนักเรียนการทำตัวเองยังไงให้เขาตอบสนองเหมือนตอนอยู่กับครู
ครับ ครับอ๋อ
ประมาณ
นี่อย่างอย่างน้องต๊อบเนี่ย เวลาจะกลับบ้านชอบปล่อยมุกตลอดต้องปรับยังไงครับเนี่ย
ไม่มีผลเสียอะไรก็ไม่ต้อง
อ๋อ <laughs> อันนี้ดีอยู่แล้วเพราะทำให้พวกเราขำกันใช่ไหมเมื่อวาน
ใช่
ทำไมต้องมาส่องแสงตัวผมผมคิดว่าผมเป็นเป้าหมายขนาดนั้น
อ๋อไม่
เฉย
<laughs> เอาไม่ใช่
เลิกทำผมเป็นเป้าหมายเสียผมก็อยู่เฉยๆของผมอย่างที่รักสงบอย่างนี้เลย
เออ โอเค <laughs> แล้วมีครูจิตวิทยาแล้วมีครูอะไรครับ
โอเค
มีครูทางกายภาพค่ะกายภาพบำบัดนะคะแล้วก็มีครูการศึกษาพิเศษ
อืม ในนักกายภาพนี่คือยังไง
กายภาพก็คือในเด็กที่จำเป็นที่ต้องรับ
เออช่วยยังไงครับ
การบริการทางด้านกายภาพก็คือมีความบกพร่องทางด้านการเคลื่อนไหวการทรงตัวหรือการอะไรที่มันทางสรีระของ
ครับ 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 ครับครับครับ
ครูกายภาพก็จะรับไปเป็นเคสเคสไปว่าเคสนี้ต้องพัฒนายังไงส่งเสริมด้านไหนให้ไป
อืม แล้วก็มีครูการพิเศษ
ครูการศึกษาพิเศษค่ะ
อีกสอง
สองท่าน
สองท่านนะครับ แล้วก็มี
แล้วก็
ผู้ช่วย ใช่ไหมครับที่สมัครจากคุณแม่
จะมี ใช่
ก็จะมีทั้งหมดห้าท่านนะครับ
สี่
รวมถึงเจ้าหน้าที่ของสมาคมอีกสามก็จะเป็นแปดแล้วเรารับได้จำนวนเท่าไหร่ครับสมมติมาสมัครกันปรากฏว่าเดี๋ยวเราคุยกันวันนี้ปรากฏว่ามากันเป็นร้อยคนนี่ทำไงครับ
จริงๆก็รับหมดนะคะ
อ๋อรับหมดเลยใช่ไหมครับโอ้
เราไม่ไม่มีการปฏิเสธนักเรียนค่ะรับได้หมดเลยว่าไม่ว่าความสามารถจะน้อยหรือมาก
ไม่มีการปฏิเสธ อื
รับหมดเราเราจะเอามาประเมินก่อนว่าความสามารถเท่าไหนแต่ไม่ใช่คัดเลือกนะแต่เป็นการประเมินว่า
ม ประเมินก่อน อ๋อ
ควรจะต้องพัฒนาจุดไหนต่อ
แสดงว่าเด็กแรกเกิดถึงอายุยี่สิบคุณครูส้มรับหมด
รับหมด
ก็หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าประเมินว่าผ่านไม่ผ่านรับไม่รับใช่ไหมครับอ๋อก็คือ รับ
เขาต้องเข้าระบบของเขาหมดเลย
เข้าระบบหมดโอเคโอ้ดีมากเลยนะครับที่สำคัญคือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับต้องบอกไว้ก่อนเราเน้นตรงนี้จริงๆนะครับก็ถือว่าตอนนี้สมาคมก็ก้าวไปขั้นหนึ่งนะครับเรามีศูนย์การศึกษาพิเศษมาตั้งอยู่ที่สมาคมเราแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ก็จะทำให้ผู้ปกครองได้มีโอกาสเข้าถึงมากขึ้นนะครับเพราะว่าทุกทีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อไหมผมจะไปเรียนที่แถวนั้นนะครับ ผมบ้านผมอยู่บินบุรีเนี่ยผมต้องไปหาซื้อคอนโดทิ้งไว้เลยนะเตรียมให้กับน้องนายเนี่ยเพื่อจะไปเรียนนะครับแต่บังเอิญพอดีโชคดีมาได้โรงเรียนแถวใกล้บ้านก็เลยไม่ได้ไป เนี่ยผมว่าถ้าเรามี เหล่านี้กระจายไปอยู่เรื่อยก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีนะครับที่สำคัญที่สุดต้องขอบคุณมากที่สุดคือท่านดรสมพรหวานเสร็จนะครับผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางเนี่ยนะครับที่ช่วยนะครับผลัก ครับนโยบายเหล่านี้ให้กับผู้ปกครองพวกเราทำให้พวกเราเนี่ยได้เข้าถึงการบริการที่ง่ายขึ้นเนาะ ครับผม มีอะไรถามไหม
เดี๋ยวค่ะ
<laughs> แล้วแล้วเราเรียนจันทร์ถึง
จันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์
ศุกร์นะ เสาร์อาทิตย์นะครับไม่มีมาค้างนะครับเดี๋ยว
ไม่มีไม่มีไปกลับ
บางคนจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะให้มาค้างคืนอะไรไม่ใช่นะครับก็คือไปกลับเนาะครับผม ได้ครับอ่ะปิดท้าย
ค่ะยังไงต้องฝากด้วยนะคะว่าถ้าใครสนใจนะคะสามารถมาติดต่อที่สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญารามอินทราซอยแปดได้เลยนะคะหรือว่าอาจจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะศูนย์ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เจ็ดนะคะ อาจจะมีเจ้าหน้าที่รับสายอยู่ตลอดค่ะ
เดี๋ยวก็ติดต่อที่ครูส้ม
บริ แล้วก็มีเบอร์ครูส้มด้วยนะคะครูส้มบอกเบอร์อีกรอบนึงค่ะ
เบอร์อีกรอบหนึ่งเนาะศูนย์แปดห้าสามห้าเจ็ดหนึ่งหกสี่ศูนย์ค่ะเป็นเบอร์เบอร์คุณครูส้มเลย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไงถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ